สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สาม นาทีกับเชฟช็อตนะครับ สาม นาทีกับเชฟช็อตนะครับ ผมก็จะเลือกเอาเนื้อหาบทความในหนังสืออีบุ๊กของผมเอามาเล่าเอามาอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ และบทความที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือ จับ grip ให้ดีต้องแบ่งเป็น สอง น้ำหนัก การตีแบดเรื่องของ grip ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับ เพราะว่าจะส่งผลถึงการออกช็อตและน้ำหนักการวางลูก หากผู้เล่นไม่เข้าใจกลไกนี้ การออกช็อตก็จะทำได้ยาก มือใหม่หลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ พยายามจับ grip แบบเดียวและน้ำหนักเดียว จึงทำให้การออกลูกไม่ดี และสร้างความเร็วในการออกลูกไม่ได้ ทฤษฎีแบดมินตันเชฟช็อตได้อธิบายเรื่องของ grip ว่านอกจากจะต้องจับ grip แบบไม่ตายตัวแล้ว ก็คือในรูปแบบของ flexible grip นะครับ น้ำหนักของการจับ grip ก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่ผู้เล่นมือใหม่จะต้องทำความเข้าใจนะครับ น้ำหนักที่หนึ่งครับก็คือคลาย ในความหมายของคำว่าคลายแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เท่ากันครับ แต่ขอให้คลายในน้ำหนักที่ผู้เล่นเนี่ยมั่นใจว่าจะสามารถขยับปรับเปลี่ยนได้อย่างไม่ยาก น้ำหนักที่สองครับก็คือน้ำหนักที่แน่น การกำแน่นครับให้เป็นจังหวะสุดท้ายที่จะต้องเน้นเร่งความเร็วของหน้าไม้เข้า Impact กับลูก เพื่อรีดแรงส่งปลายให้ได้มากที่สุด หากทำสองอย่างได้ดีครับ จะทำให้ลูกที่ออกไปเนี่ยเร็วและมีพลัง โดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผู้เล่นมือใหม่นั้นไม่เข้าใจครับ มักจะจับ grip ในแบบเดียวและน้ำหนักเดียวแล้วพยายามตีทุกลูก สิ่งที่เกิดก็คือออกลูกไม่ดีออกลูกไม่มี speed ครับ สรุปคือการแบ่งน้ำหนักคลายและแน่นให้เหมาะสมกับการออกช็อตจะทำให้ผู้เล่นมีความยืดหยุ่น และเมื่อมีการยืดหยุ่น การออกช็อตก็จะง่าย และสร้างความเร็วของลูกที่ตีออกไปได้เพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่าใครชอบเนื้อหาบทความในอีบุ๊กของผมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาในลิงก์ที่ผมได้ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่อยู่กับ สาม นาทีกับเชฟช็อต สวัสดีครับ